คุณผู้ชมคะ ขอให้เตรียมกาแฟไว้เลยนะ เพราะนัดนี้มันมีอะไรที่ลุ้นเกินกว่าผลแพ้ชนะค่ะ เวลาตีหนึ่งครึ่งคืนวันที่ ยี่สิบสอง ต่อถึงเช้า ยี่สิบสาม พฤศจิกายน Terville Florange เปิดบ้านพบกับ Nancy ทีมของน้องบีมพิมพิชยาของเราค่ะ และนี่คือแมตช์ที่หลายคนบอกว่าเป็นบททดสอบตัวจริงของบีมในลีกฝรั่งเศส ที่นี่ หนึ่งหกแปด Comment Channel ค่ะ อ่ะ เช่นเคยก่อนจะไปคุยกันในคลิปนี้นะ ขอกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ อ่ะ เข้าเรื่องกันเลยนะ ฝั่ง Nancy เนี่ย ตอนนี้ติดลมบนแบบว่าเนียนๆเลยอ่ะ คือชนะ ห้า จาก หก แมตช์อ่ะ คุณผู้ชม บีมเพิ่งตีไป สิบห้า แต้ม ใส่เลอวาลัวปารีส ซึ่งเป็นแชมป์เก่า สอง สมัย ฟอร์มดีไม่มีเบรกเลยค่ะ ส่วนฟลอเรนซ์เนี่ย คือต้องบอกว่าเป็นตัวป่วนที่น่ารำคาญจริงๆเลยอ่ะ แพ้ก็แพ้แบบหลุดฟอร์ม แต่ถ้าเกิดชนะนะ แหม ชนะโคตรดีเลย สามต่อหนึ่ง อย่างนี้ แบบยิงขาดเกิน สิบ แต้ม สอง เซตอ่ะ คือถ้าเล่นดีเนี่ยนะ ก็ดีแบบจะสู้ทุกทีมได้หมด แต่ถ้าเล่นแย่นะ เละทั้งระบบค่ะ คุณผู้ชม นี่แหละค่ะ ที่ทำให้คู่นี้เนี่ยมันเดาไม่ออกเลยค่ะ มวยคนละทาง พูดถึง Nancy เนี่ยเกมรุกนิ่ง คมตัวจบแต้มหลายคน เสิร์ฟต่อเซตเนี่ยเรียกว่ามาตรฐานสูง รับเสิร์ฟน่าเชื่อถือกว่า ส่วนฟลอเรนซ์เนี่ยนะ โอ้โห บล็อกโคตรจัดเลยอะเมื่อแฮกเกอร์ตี้เนี่ยคือตัวขึ้นบล็อกมาทำลายเกมคู่แข่ง เสิร์ฟถ้าวันไหนมาเนี่ยนะ ติดปีกคือยับอะมีเกรซชิงลิงเวิร์ธที่ยิงเฉลี่ยเกือบ สิบเก้า แต้มต่อเกม บางคนเนี่ยอาจจะถามว่า เอ้า งั้นใครได้เปรียบล่ะแอดมิน <laughs> อันนี้ต้องคิดต่อค่ะ คือถ้าฟลอเรนซ์บล็อกแรกขึ้นเนี่ยก็เท่ากับเกมอาจมียื้ออะแต่ถ้า Nancy ทะลุบล็อกจากต้นเซตนะ โอ้โห เท่ากับเจ้าบ้านนะมีสิทธิ์จอดตั้งแต่กลางเกม แล้วถามว่าน้องบีมมาอยู่ตรงไหน โอ้โห คุณผู้ชม บีมตัวทำแต้มที่ต้องเจอกับบล็อกหนักที่สุดนะสิคุณผู้ชม เรามาดู head to head กันค่ะ ฝั่งบีมเนี่ยข่มยับ สาม นัดล่าสุด Nancy ชนะหมดเลย ในบ้านตัวเองเนี่ยนะ ปิดไป สามต่อศูนย์ เซต สามต่อศูนย์ เซต และไปเยือนก็ยังชนะมา สามต่อสอง เซตอีกอะคำถามคือ ฟลอเรนซ์เนี่ยเจอ Nancy แล้วแพ้ทรงตลอดค่ะคุณผู้ชม แต่คืนนี้ทุกอย่างมันไม่เหมือนเดิม เพราะฟลอเรนซ์เพิ่งอัพความมั่นใจมาเต็มถัง มันเลยเป็นคำถามที่ดีมากๆว่า คืนนี้จะ rematch เป็นหนังม้วนเดิมหรือเปล่า มาดูผู้เล่นคีย์ของแมตช์นี้ เริ่มจากฝั่งเจ้าบ้าน เกรซชิงลิงเวิร์ธค่ะ ถ้าเธอเนี่ยนะ ตีติดลมเมื่อไหร่ โอ้โห เซตนั้นเนี่ย Nancy จะเหนื่อยหนักค่ะ และจูเลียแฮกเกอร์ตี้ เธอคนนี้เนี่ยบล็อกระดับปิดไฟคู่แข่งได้เลยนะคะ มาดูฝั่ง Nancy ของน้องบีมกันบ้าง เมเดลินโรบินสัน คนนี้เสิร์ฟดีเกมรุกแน่น ปาราชิก คนนี้โอ้โห เปอร์เซ็นต์จบแต้ม ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สูงไม่ไหวอ่ะ และคนนี้จะไม่พูดไม่ได้เลย บีมพิมพิชยา ตัวทะลุบล็อกที่ถูกจับตามองมากที่สุดในแมตช์นี้ ถ้าฟอร์มน้องบีมมานะ ก็เท่ากับเกมเปลี่ยนหน้าได้เลยค่ะ เพราะเป็นตัวที่ฟลอเรนซ์ไม่มีทางปล่อยให้เล่นง่ายๆแน่นอน น้องบีมเนี่ยนะ ในฤดูกาลนี้ต้องบอกว่ากับสโมสร Nancy ในลีกวอลเลย์บอลฝรั่งเศสเนี่ยนะ มีผลงานที่โดดเด่นดังนี้ค่ะ ในเกมเปิดฤดูกาลน้องบีมเราเนี่ยทำแต้มได้สูงสุด สิบเจ็ด แต้ม โดยเป็นการตบทำแต้ม สิบหก คะแนน และบล็อก หนึ่ง ครั้งพร้อมกับเปอร์เซ็นต์โจมตีสำเร็จถึง สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และยังคว้ารางวัล เอ็ม วี พี ของเกมนั้นมาอีกด้วย ตลอดฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า เนี่ยนะ น้องบีมมีสถิติรวมทำแต้มได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด คะแนน ซึ่งมาจากเกมรุก หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด คะแนน บล็อก แปด ครั้ง และเสิร์ฟทำแต้มที่เพิ่มเติมขึ้นเรื่อยๆค่ะ ฟอร์มการเล่นของน้องบีมเนี่ยโดดเด่นด้วยท่าโดดตบที่สวยงามและแรงทำให้น้องบีมเราเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่มีผลต่อเกมสูงในลีกฝรั่งเศสค่ะ ดังนั้นน้องบีมมีทั้งความสามารถในการทำแต้มและบล็อกที่สำคัญ ช่วยทีม Nancy ทำผลงานได้ดีในลีกฤดูกาลนี้อย่างมากๆเลยค่ะ สรุปความเดือดแบบ หนึ่งหกแปด คอมเมนต์ แมตช์นี้มันคือพลังดิบของฟลอเรนซ์ปะทะความนิ่งของ Nancy ค่ะ และหัวใจของเกมก็คือ หนึ่ง ใครจะคุมหน้าเน็ตได้ก่อน สอง เสิร์ฟกดได้ก่อนเท่ากับคุมเกม สาม รับเสิร์ฟนิ่งกว่าเท่ากับเปิดทางให้ตัวรุก และ สี่ บีมหลุดบล็อกได้ไหมอ่ะ หรือว่าแฮกเกอร์ตี้จะเป็นฝันร้ายของเราอ่ะ ทั้งหมดนี้แฟนน้องบีมต้องลุ้นจนถึงแต้มสุดท้ายเลยค่ะ ใครจะคุมหน้าเน็ตก่อน หน้าเน็ตเท่ากับจุดเริ่มเกมบวกจุดเปลี่ยนโมเมนตัม คุณผู้ชม หน้าเน็ตคืนนี้นะ คือพื้นที่สังหารค่ะ เพราะว่าสองทีมเนี่ยคือเป็นคนละสูตรกันเลยอะฟลอเรนซ์เจ้าบ้านจุดเด่นก็คือบล็อกแรกโหด แขนยาว วันนี้มีแฮกเกอร์ตี้ที่อ่านเกมเร็วมากอะเวลาเธอขึ้นบล็อกพร้อมกันสองคนนะ โอ้โห เท่ากับ Nancy จะโดนบีบลายโจมตีทันทีเลย ถ้าขึ้นบล็อกเร็วได้ Nancy ต้องแก้ด้วยบอลพลิก บอลข้าม บอลหยอด ก็แปลว่าถ้าฟลอเรนซ์คุมหน้าเน็ตได้ก่อน เกมจะช้าลงแบบที่เธอถนัด และทำให้ Nancy เนี่ยเริ่มเล่นยากค่ะสำหรับ Nancy ทีมของน้องบีมเนี่ยจุดเด่นก็คือเกมรุกเร็วกว่า วิ่งบุกหลายตำแหน่ง ตัวจบกระจาย ถ้าเซตเตอร์ของน็องซี่เปิดหน้าเน็ตได้นะ จะเกิดหลอกบล็อกตลอดเลยทำให้บล็อกของฟลอเรนซ์นะต้องเดาแล้วก็ยกตัวผิดจังหวะค่ะ ก็แปลว่าถ้าน็องซี่คุมหน้าเน็ตได้ก่อน เกมก็จะเร็วแล้วก็แตกกระจาย บล็อกคนละที่บอลไปอีกที่นึงฟลอเรนซ์ก็จะไล่ไม่ทันค่ะ เสิร์ฟกดได้ก่อนเท่ากับคุมเกมทันที คุณผู้ชมเกมนี้เนี่ยมันไม่ได้เริ่มที่หน้าเน็ตค่ะ มันเริ่มที่ลูกเสิร์ฟเลยนะ ถ้าฟลอเรนซ์เสิร์ฟมาแรงเกมจะออกมาแบบนี้ค่ะ บอลแรกน็องซี่กระดก มุมบุกหายต้องส่งบอลง่าย บล็อกเจ้าบ้านยืนถูกตำแหน่ง เท่ากับมีสิทธิ์ปิดติดมือทันที เนี่ยแหละที่ฟลอเรนซ์ถนัดมาก ถ้าวันไหนเสิร์ฟมาติดปีกเลยค่ะ คู่แข่งอะตั้งเกมไม่ได้เลย ถ้าน็องซี่เสิร์ฟนิ่งก่อน โครงสร้างเกมจะเป็นอีกแบบค่ะ ก็คือเสิร์ฟคมทำลายจังหวะ บอลแรกฟลอเรนซ์ก็จะหลุดตัวตบคนสำคัญอย่างเกรซเนี่ยจะได้บอลสั้น บอลยาก เกมรุกฟลอเรนซ์ก็จะกลายเป็นแบบว่าตีเอาตัวรอด พอตีเอาตัวรอดเนี่ยรับง่าย เปิดเกมเร็ว นี่ก็คือประตูสู่แต้มให้กับน็องซี่ค่ะ สรุปง่ายๆนะ ใครเสิร์ฟกดได้ก่อน ได้สิทธิ์คุมจังหวะของทั้งแมตช์เลย เนี่ยคือเหตุผลที่แอดมินบอกว่า แมตช์นี้ถ้าเสิร์ฟใครเข้าทรงก่อน ทีมนั้นก็ได้เปรียบแบบน่าเกลียดเลยค่ะ อ่ะ สรุป สี่ ประเด็นแบบคมๆ สไตล์ หนึ่งหกแปด Comment Channel เลยนะ คุมหน้าเน็ตได้ก่อนก็เท่ากับใครจะเป็นคนบังคับจังหวะเกม เสิร์ฟกดได้ก่อนเท่ากับบังคับให้คู่แข่งเล่นยาก รับเสิร์ฟนิ่งกว่า เท่ากับเปิดทางให้ตัวรุกระเบิดฟอร์มเต็มแขน บีมหลุดบล็อกได้ไหม เท่ากับ key ที่กำหนดหน้าเกมของทั้งสองทีม คุณผู้ชมคะ แมตช์นี้เราควรลุ้นอะไรที่สุด บีมลงตัวจริง บีมเจาะบล็อกได้ไหม น็องซี่ย้ำสถิติชนะฟลอเรนซ์เป็นครั้งที่สี่หรือเปล่า หรือฟลอเรนซ์จะหงายการ์ด comeback ใส่เราแมตช์นี้พิมพ์มาเลยค่ะ พิมพ์กันมาเยอะๆเลยนะคะ ใครที่เป็นแฟนน้องบีมต้องพิมพ์มาเลย แอดมินอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนค่ะ อ่ะ ก่อนจบคลิปขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาพูดคุยกันในช่องนี้ และถ้าชอบเรื่องแบบนี้สไตล์ หนึ่งหกแปด Comment Channel แบบนี้ กดติดตามไว้ กดติดตามไว้ จะมีเรื่องเด็ดๆมาเล่าให้ฟัง ย้ำอีกทีค่ะ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ไปละ สวัสดีค่ะ